ต่อไปจะทำในส่วนของหมี่กะทินะคะหมี่กะทิจะทำเป็นสองส่วนก็คือน้ำที่เอาไว้ราดหมี่กับตัวของหมี่ที่เอามาผัดนะฮะนี้วัตถุดิบที่ใช้มีอะไรบ้างครับพี่เจอธิบายเลย
จะมีเป็นหมูสับนะครับ หอมแดง เต้าหู้ อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวโขลกนะครับ อาจจะสับหยาบ พริกป่น พริกชี้ฟ้าแดงซอยนะครับ ซอสมะเขือเทศเพื่อเอาสี แล้วก็มีถั่วงอก แล้วก็ ขึ้นช่าย กับกุ้ยช่าย
ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลย เราใส่ตัวหัวและหางลงไป แล้วเราก็ในส่วนของหมูสับลงไปเนาะเราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็พยายามคนให้ในส่วนของหมูเขาแตกออกจากกันนะครับ ตามด้วยอะไรครับพี่เจ เต้าเจี้ยวมาเลยเต้าเจี้ยวเราจะค่อนข้างสับให้ละเอียดนิดนึงเนาะเมื่อกี้ในส่วนของเต้าเจี้ยวหล่นนะครับเราเราเราหั่นเราไม่ได้สับเขาให้ละเอียดเพราะเราต้องการให้มีความเป็นเม็ดเวลาเรากินเนาะแต่อันนี้เราต้องการให้เขาแบบมีความละเอียดไปเลยนะคะ มีหมูมีเต้าเจี้ยวแล้วก็มีกะทิ ต่อไปก็ใส่หอมแดงครับสับ เราใส่หางกะทิลงไปนิดนึง นะครับ ใส่ไม่ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นพอเขาเริ่มได้ที่แล้วก็เติมด้วยเต้าหู้นะคะ ใส่ลงไป หมี่กะทิสูตรโบราณนี้เวลาเรากินเราก็จะกินคู่กับตัว น้ำตรงนี้ไปด้วยเนาะ วิธีการปรุงก็คือ มีเปรี้ยวเค็มหวานเสมอกันเหมือนใครๆกินเต้าเจี้ยวหล่นเลยลูก เมื่อกี้เต้าเจี้ยวเรามีความเค็มอยู่แล้วเนาะก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับหวานด้วยน้ำตาล ขอใส่น้ำเชื่อมเนาะอันนี้เป็นน้ำเชื่อมที่เราทำขนมทิ้งไว้รอบที่แล้วเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาพี่เจช่วยคนหน่อยครับแล้วก็มีความเปรี้ยวเล็กน้อยจากตัวมะขาม รสจะเสมอกันทุกรสนะลูกเนาะจะเห็นว่าจะไม่ใช้น้ำปลานะลูกนะ เพราะไม่อยากให้มันมีความคาวของน้ำปลาเข้าไปกลบกลิ่นของเต้าเจี้ยว
ใช้เต้าหู้เละ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญเวลาเราทำ เอ่ออย่าให้เต้าหู้เละเวลาเราคนนะคะ อืม มีความอร่อยและความนัวมากๆเลยตอนนี้ อ่ะระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของเส้นหมี่ที่จะมาทานกับไอตัวน้ำราดกะทินะลูกนะ วิธีการก็คือ เอาหมี่แห้งแช่น้ำ ประมาณสามนาทีแล้วยกขึ้นห้ามแช่น้ำนานเพราะว่าเส้นจะขาดเวลาเรามาผัดเวลาเราสอบเนี่ยถ้าหนูผัดเส้นจนเส้นขาดไม่เป็นเส้นยาวๆก็แสดงว่า หนูไม่สอบสอบหนูสอบไม่ผ่านนั่นเองนะคะโอเคนะ ทีนี้เส้นก็จะค่อนข้างเหนียวยังไม่พองน้ำเยอะเนาะอ่ะมาดูใกล้ๆก็ได้นะคะ เส้นยังมีความยังมีความยังมีความยืดหยุ่นสูงอยู่เนาะยังไม่ได้พองมากมากจนเกินไปนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่เจเริ่มเลยครับ เราจะใส่ผัดรอกระทะให้แห้งใส่น้ำมันนะฮะ แล้วก็ ใส่หอมเจียวแล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ลงไปก่อนนะคะแล้วค่อยใส่เส้นลงไปผัด โอเคพอน้ำมันพอร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไป หลังจากนั้นมันชื่อหมี่กะทิดังนั้นเราก็ต้องใส่กะทิลงไป ให้กะทิมันแตกมัน ก่อนที่เราจะผัดในส่วนของเส้นหมี่เนาะ ยังมีอีกไหมอะเราต้องใช้อีกไหมไม่ใช้แล้วเนาะ
มีหัวนิดนึง
โอเค ใส่น้ำมันกับกะทินะคะหมี่กะทิก็ต้องมีกลิ่นของกะทิลงไปในเส้นหมี่ผัดนั่นเอง ง่ายๆเลยลูก ระหว่างนี้ในส่วนของ น้ำราดของเราก็พอเดือดทุกอย่างรสชาติกลมกล่อมอูมามิแล้วก็พักให้เขาเย็นลงได้เลยนะคะ นี้ระหว่างนี้ เราใส่น้ำมันกับหัวกะทิลงไปแล้วรอให้กะทิเขายังไงลูกแตกมันเนาะเราจึงใส่เส้นลงไปผัด พี่เจอาจจะใส่ตัวหอมไปเลยก็ได้ครับเนาะ เทคนิคอย่างที่บอกนะคะ จะทำให้กะทิมันแตกมันได้ เราจะต้องไม่ไปยุ่งกับเขา ใช้ไฟอ่อนๆ ใช้ไฟแรงกะทิไม่เด้อ ถ้าเกิดเราเห็นหมี่กะทิตามท้องตลาดจะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ เออ อันนั้นเขาใส่อะไรรู้ไหม เขาใส่ซอสอะไรนะ
เย็นตาโฟ
ซอสเย็นตาโฟเนาะ เพื่อให้สีสวย แต่อันนี้เราเป็นหมี่แบบ ผู้ดี หมี่ชาววัง เราก็จะไม่ใส่สี แต่เราจะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปช่วยให้มันมีสีแดงนิดนึง แต่ลักษณะเฉพาะของหมี่กะทิก็คือ จะต้องมีกลิ่นกะทิที่แตก เห็นไหมว่าน้ำมันมันเริ่มแตกออกมาแล้วเนาะ นะคะ กะทิหอมหรือยัง ตอนนี้ในห้องหอมแล้วใช่ไหมคะ ถึงไม่ได้กลิ่นอะไรเลยคะ ได้กลิ่นไหมคะ ได้กลิ่นกะทิเนาะ อ่า พอกะทิของเราเริ่มแตกมันได้ที่แล้ว เราก็ ทำการใส่ตัวเต้าหู้ลงไปครับ อ่า เต้าหู้ลงไปเพิ่มเนาะ เราก็ใส่ตัวซอสมะเขือเทศเพื่อแต่งสีนิดหน่อยสักหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า ทีนี้ คิดว่าทุกอย่างเข้ากันแล้วเนาะ น่าจะใช้ประมาณหมี่สัก ลองดูสักหนึ่ง หนึ่ง เขาเรียกว่าหนึ่งจับ อ่า ใส่ลงไป อ่า พี่เจยี อ่า พี่เจ เวลาพี่เจยี พี่เจจะใช้ตัวของปลายตะหลิวในการช่วย ผัดเส้น ไม่ให้เส้นเขา ขาดนั่นเอง แล้วก็เต้าหู้จะไม่แตกเนาะ นะคะ อ่า ผัดเรื่อยๆ อาจจะใส่น้ำมันช่วยนิดนึงให้มันมีความแวว อ่า เร่งไฟหน่อยก็ได้ครับ วิธีการนี้ก็คือจะตะหลิว แยกเขาออกจากกัน เพราะเมื่อกี้น้ำซอสเราทุกอย่างเข้มข้นหมดแล้วนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราตามด้วยต้นหอมกับ อ่า ไม่ใช่ถั่วงอกใส่หมดเลยครับ อ่า ผัด ให้โดนกระทะฝั่งนี้ก่อนเนาะ ให้ผักทุกอย่าง โดนความร้อน แล้วเราก็เอาตัว ของ โอเค เรียบร้อย จะเห็นนะคะว่าเส้นไม่ขาดเลยเนาะมีความสวยเป็นเส้นยาวเป็นแผ่นเรียบร้อยอยู่อ่ะเดี๋ยวจะจัดใส่จาน อ่าโอเคนะ ทีนี้เส้นตักเส้นเสิร์ฟ เห็นไหมสีของเรา ออกนวลๆไหมลูก นวลๆเนาะสีไม่แบบเหมือนตามตลาดใช่ไหมคะ อ่า เราไม่บูลลี่เขาเนาะ แล้วเราก็ ตักในส่วนของผัก อยู่ข้างบนก็ได้แบบนี้ นะคะ แล้วก็ การเสิร์ฟโรยไข่ฝอย อืมนิดหน่อย แล้วก็แต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอย เล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยผักชี นะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มความเผ็ดโดยการวางพริกป่นเคียงไว้ข้างๆถ้วยข้างๆจาน นะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับตัว น้ำที่เอาไว้ราดกับหมี่กะทิเพื่อให้เกิดความอร่อยมากขึ้นพี่เจครับเดี๋ยวขอผักชีกับพริกชี้ฟ้าแดงหน่อย อ่า อ่านะคะอันนี้ก็เป็นหมี่กะทิที่เสร็จสมบูรณ์เส้นเหนียวนุ่มไม่ขาดจากการทานพร้อมคู่กับน้ำราดนั่นเองนะคะอันนี้เรียบร้อยเสร็จสิ้น